ฮุนมาเน็ตมีการโพสต์บอกไทยอ่ะเป็นคนทำหนังสือจะมาขอเปิดด่านแต่ฮุนมาเน็ตก็บอกเลยบอกไม่ต้องมาขอคุณน่ะพวกคุณน่ะเมืองไทยอ่ะคุณไปบอกผู้มีอำนาจตัวจริงของประเทศไทยให้เปิดด่านกัมพูชาก็พร้อมจะเปิดด่านเหมือนกันจนกระทั่งกองทัพเองเมื่อวานนี้ฮะก็ต้องมีการชี้แจงฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของการที่บอกว่าไทยขอเปิดด่านวันนี้ฮะคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยกรณีที่คุณฮุนมาเน็ตฮะนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แล้วก็ระบุว่าฝ่ายไทยเนี่ยได้ขอประสานจะเปิดด่านผ่านแดนแล้วก็เอกสารของกองกำลังบูรพาเนี่ยนะฮะโดยย้ำว่าให้ฝ่ายไทยเนี่ยเป็นผู้เปิดด่านก่อนคุณภูมิธรรมก็ยืนยันเหมือนกองทัพฮะบอกว่า ไทยเราเนี่ยไม่เคยมีการจะขอเปิดด่านนะเพราะที่ผ่านมาด่านไม่ได้ปิดคือคุณผู้ชมเราก็ เน้นย้ำตลอดคือไม่ได้บอกว่าคือในความเข้าใจของพี่น้องประชาชนก็พูดว่าด่านปิดด่านปิดแต่คุณภูมิธรรมและหน่วยงานราชการสบทกยืนยันตลอดว่าเราเนี่ยจริงๆไม่ได้ปิดด่านนะเพียงแต่เราอยู่ในขั้นตอนการกำหนดเวลายังสามารถทำการค้าชายแดนได้บางส่วนเพราะว่าเราพูดอย่างชัดเจนแล้วก็มุ่งสันติวิธีส่วนการเมืองระหว่างประเทศคุณภูมิธรรมก็บอกครับบอกว่าก็พยายามที่จะให้เกิดการเจรจานะฮะทั้งสองฝ่ายนะครับก็เป็นจุดยืนของประเทศไทยตั้งแต่ต้นเราพยายามจะให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่เดือดร้อนและต้องแยกออกจากเรื่องระหว่างรัฐบาลกับเรื่องการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่เรายังเปิดให้เด็กนักเรียนเข้ามาเรียนหนังสืออยู่เพราะบางทีมีเด็กกัมพูชาบางทีก็เข้ามาเรียนในโรงเรียนไทยเนี่ยนะรวมถึงคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราก็ต้องเปิดให้เข้ามาส่วนการที่ไทยเปิดด่านเพื่อให้รถสินค้าผ่านข้ามแดนไปแต่ว่ากัมพูชาไม่ยอมเปิดด่านจะกระทบอะไรหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่กระทบเพราะว่าสิ่งที่ประเทศไทยเราพยายามทำตอนนี้คือลดผลกระทบกับประชาชนและผู้ประกอบการถ้าการที่ฝ่ายไทยจะผ่อนปลนเพื่อไม่เกิดวิกฤตและให้ประชาชนรับประโยชน์แต่ว่าทางกัมพูชาไม่ทำก็ถือเป็นเรื่องของกัมพูชาชาวกัมพูชาก็คงต้องไปพิจารณาเรื่องนี้เองนะฮะไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราประกาศชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ทางกัมพูชาพูดบอกเรื่องหนึ่งผมอยากให้เราระมัดระวัง แล้วก็รับฟังอย่างใช้ดุลพินิจและใช้สตินะครับเพราะว่าขณะนี้ปัญหาหลักของเขาคือเขาแก้ปัญหาภายในประเทศเขาซึ่งก็ไม่เกี่ยว นะครับ ของเราเราชัดเจนเรายืนยันนะครับเรื่องเสนอเรื่องศาลโลกเราไม่สนใจนะครับเพราะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้รับอยู่แล้ว
ทางด้านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะท่านก็แถลงผลการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะหรือว่าสบทก.บอกว่าหนังสือของกองกำลังบูรพาเนี่ยที่ประสานไปนะคะขอให้มีการผ่อนปลนรถขนส่งสินค้าที่ติดบริเวณจุดผ่านแดนต่างๆนะคะที่ยังคงติดค้างอยู่เนี่ยนะคะเป็นการประสานงานภายในยังไม่มีการประสานงานไปยังฝ่ายกัมพูชาค่ะส่วนหนังสือที่ออกมานะคะไม่ทราบว่าหลุดออกไปยังฝ่ายกัมพูชาได้อย่างไรเพราะว่าสิ่งที่จำเป็นคือต้องทำให้ฝ่ายไทยของเราได้รับข้อมูลให้มีความชัดเจนซะก่อนก่อนที่จะประสานไปยังฝ่ายกัมพูชาซึ่งประเด็นนี้นะคะสืบจากการที่ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการการขนส่งสินค้าที่ติดค้างอยู่ตามแนวชายแดนนะคะซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยก็มีแนวคิดที่จะผ่อนปลนให้รถขนส่งสินค้าสามารถเดินทางผ่านเข้าออกได้ค่ะ
ก็ไทยก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ปิดด่านนะฮะคุณผู้ชมเราก็มีการเปิดด่านนะฮะแล้วก็รวมถึงก็ตอบโต้กันที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยอ้างว่าไทยเนี่ยจะเป็นคนเป็นฝ่ายขอเปิดด่านเนี่ยนะฮะกับกัมพูชาทีนี้เอามาอีกเรื่องหนึ่งฮะผลสืบเนื่องจากการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะฮะแล้วมันมีคำพูดเหมือนประมาณว่าเอาพูดตรงๆฮะโดยเฉพาะพี่สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยที่บอกว่าเหมือนเป็นการกวักมือเรียกรัฐประหารเพราะมีคนไปจับสัญญาณคำพูดของพี่สนธิว่าถ้าจะเกิดรัฐประหารวันนี้ผมก็รับได้นะแต่จริงๆแล้ววันนี้พี่สนธิก็ชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันในการจัดรายการตอนเช้าเนี่ยนะฮะรวมไปถึงแกนนำอีกหนึ่งท่านก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ยืนยันว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่คปท.ก็ยืนยันนะว่าไม่มีใครนะที่จะหนุนเรื่องของการให้เกิดรัฐประหารนะและการชุมนุมเนี้ยก็ยังเน้นย้ำจุดยืนก็คืออยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกและพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัว
ทีนี้ถ้าเกิดรัฐประหารมันก็เหมือนวงจรเดิม
ใช่
วนลูปเดิม
หลายคนก็บอกว่ามันก็จะกำลังซ้ำรอยเดิมเหมือนกับ2นายกในครอบครัวชินวัตรก็คือทั้งคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมเรื่องนี้เหมือนกันที่อาจจะมีแกนนำบางคนเนี่ยคือพูดเหมือนการต้องการปลุกระดมให้มีการเกิดรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณภูมิธรรมบอกครับเท่าที่ผมอยู่กระทรวงกลาโหมมาแล้วก็พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารทั้ง4เหล่าทัพเขาก็มองว่าวันนี้ประเทศวิกฤตและเขาก็อยากจะช่วยให้ประเทศผ่านพ้นไปได้ฉะนั้นยืนยันเลยว่าการทำรัฐประหารเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกมันไม่ได้อยู่ในความคิดของทหารแล้วก็การชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอะไรเป็นข้อเสนอที่ดีรัฐบาลก็พร้อมรับฟังแต่อะไรที่เป็นปัญหาต่อระบบการเมืองต่อระบบกฎหมายเราก็ต้องพิจารณาต่อไปแล้วก็การยกระดับการชุมนุมไม่ได้มีประโยชน์อะไรคุณภูมิธรรมก็บอกว่าขออย่าใช้วิธีการแบบเดิมว่าจะเป็นการตามไปขัดขวางหรือการทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเพราะที่ผ่านมา10
ค่ะ
ปีประเทศก็เสียหายมามากแล้วนะครับผม
ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนะคะล่าสุดนะคะนางสาวแพทองธารยอมรับค่ะบอกว่านั่งนายกควบค่ะควบรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเพื่อดูเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะคะยืนยันค่ะบอกว่าไม่เกี่ยวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณาเรื่องการรับเรื่องของสวที่เรียกร้องกรณีคลิปเสียงซึ่งอาจทำให้ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เอาไปฟังเสียงนายกค่ะ
ครับ
อยู่ใน process ของการดำเนินการนะคะแต่ว่าที่ จะดูวัฒนธรรมด้วยเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยไม่เป็นกระทรวงที่เป็นเกรด B เกรด C เกรดอะไรก็ตามเนี่ยจริงเป็นกระทรวงที่สำคัญมากๆนะเป็นกระทรวงที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรแนะนำ วัฒนธรรมของไทยได้จริงๆส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้จริงๆค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากังวลเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่จะอาจจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยไหมคะ
ก็ ไม่เกี่ยวนะคะก็เป็นอะไรที่ต้องเน้นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไปด้วยก็ถือว่า ค่ะควบวัฒนธรรมด้วย
นายกยังบอกอีกนะคะบอกว่าเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะก็จะมีการพิจารณาค่ะกรณีคลิปเสียงนะคะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะยอมรับค่ะว่ามีความกังวลแต่ว่าก็เตรียมพร้อมการทำงานให้ดีที่สุดค่ะส่วนเรื่องการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะนายกท่านก็บอกค่ะบอกว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะแสดงออกโดยที่ไม่ทำผิดกฎหมายค่ะ
ครับ ครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวก็ถามทางด้านของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลท่านรัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีคืออาจารย์ชูศักดิ์เองก็บอกฮะบอกว่าถ้าไปย้อนในสมัยพลเอกประยุทธ์คุณผู้ชมคงจำได้นะครับมีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันว่าพลเอกประยุทธ์นั้นตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งครบ8ปีหรือยังแล้วอาจารย์ชูศักดิ์ท่านก็บอกฮะบอกว่ากรณีของนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็เทียบเคียงกันได้ครับว่าถ้าสมมุติว่ามีผู้บัญชาการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยแล้วสมมติศาลรัฐธรรมนูญท่านสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ก็เทียบเคียงเหมือนตอนพลเอกประยุทธ์ไงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถูกไหมฮะขณะเดียวกันนักข่าวก็เลยถามเลยฮะคุณผู้ชมว่าแล้วถ้าอาจถามเลยอนาคตพรุ่งนี้เลยฮะศาลรัฐธรรมนูญถ้าสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วมันมีการปลดเกล้าปลดกระหม่อมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าถ้าหากนายกถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่และทำหน้าที่ไม่ได้ก็จะต้องให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งตอนนี้ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็เข้าใจว่าก็ยังเป็นคุณภูมิธรรมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็ยืนยันว่าไม่กระทบกับการปรับคณะรัฐมนตรีนะฮะแต่ทีนี้ก่อนจะไปต่อเอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้มีคนมีการพูดถึงกันวันนี้เวลามีน้อยสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
3เหตุการณ์พวกนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญพี่เป็กกี้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น1ศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาครับว่า1ที่สวร้อง
มีอะไรบ้างคะ
ว่าขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็รวมทั้งให้มีการพิจารณาว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะฮะต้องออกจากตำแหน่งหรือไม่1ไม่รับคำร้องปัดตกเลย
อืม อืม
2จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารับคำร้องแล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ถ้ามีเหตุการณ์ที่2นี้ผลลัพธ์ก็คืออย่างที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกฮะรักษาการรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็จะขึ้นมาเป็นรักษาการรัฐมนตรีเหมือนตอนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเคยเป็นรักษาการรัฐมนตรีและข้อ3ฮะรับคำร้องนะแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ฮะก็ทำให้รัฐมนตรีแพทองธารนั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้แต่ว่าในสถานะผู้ร้องอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ไม่อยากคาดเดาเพราะ 3ขั้น3ทางนี้นะฮะ
ค่ะ
มันออกได้หมดถ้าหน้าไพ่
อะไรก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรก็เป็นไปได้พี่เป๊กตอนนี้แล้ว แต่ละไพ่มันก็จะมีผล
ถ้าปัดตกก็จบไปอยู่ต่อ
ถ้าปัดตกจบฮะคุณผู้ชมแต่หน่วยงานอื่นๆพี่เป๊กยังมีคนไปร้องปปช.ไปร้องแหละแต่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นขั้นตอนที่เร็วที่สุดในบรรดาทุกหน่วยงานนะครับผม
อ่า อ่า ค่ะ
คุ้มเต็ม max Mono Max แพ็กเกจใหม่ รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป